สวัสดีครับ ผมปอนปิติพัฒน์ ซินกีบุญครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมครับ สาขาศิลปะและการออกแบบแขนงนิเทศศิลป์ครับ ทำไมพี่ไอซ์ถึงเลือกปอนมาฝึกงานครับ
โอเคก็เอ่อตอนฝึกงานเอ่อทำไมถึงตัดสินใจให้มาฝึกงานใช่ไหมก็พี่ก็มีจริงๆพี่มีสัมภาษณ์หลายคนมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นในตัวปอนเนาะคือเรื่องของความ active แล้วกันดูเป็นเด็กที่มี energy สูงหรือเขาเรียกว่าพลังงานสูงดูแบบ
อือฮึ
น่าจะมี part ของการครีเอทีฟสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวตัวพี่เองอะที่พี่อยากได้น้อง intern เข้ามาในทีมเราอยากได้คนที่สามารถกล้าเสนอไอเดียใหม่ๆอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
แบบมีอะไรแบบคือเอาพูดตรงคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ต้องยอมรับว่าเด็กใหม่ๆเก่งขึ้นเยอะแล้วก็เอ่อคณะทีมจะพัฒนาไม่พัฒนาจริงๆวัดที่คนกลุ่มนี้เลยนะว่าเขาสามารถโยนไอเดียให้เรามากน้อยแค่ไหนซึ่งทุกคนจริงๆมั่นใจว่ามีสิ่งนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาจะกล้าหรือเปล่าแค่นั้นเองก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ตัดสินใจทำให้พี่เลือกปอนเข้ามาฝึกงานที่นี่นะครับ
ก่อนที่ผมเข้ามาฝึกงานพี่ไอซ์มีความรู้สึกยังไงครับ
ความรู้สึกไงเหรอจริงๆเอ่อไม่มีกังวลอะไรนะไม่มีไม่มีกังวลอะไรคือด้วยด้วยความที่ว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่ไม่คิดแทนอะว่าเขาจะเป็นคนยังไงแบบไม่ได้ไม่กังไม่ได้กังวลถ้าไม่รู้จักกันก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเลยที่อาจจะมีเป็นห่วงคือไม่รู้ว่าตัวเองสามารถ support ได้เต็มที่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าดูจาก port ดูจากเรซูเม่อะไรเงี้ยคิดว่าน้องเก่งอยู่แล้วใช่ก็แบบเดี๋ยวขอลองหน่อยซิว่าถ้ามาฝึกจริงๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม
แล้วหลังจากสามเดือนที่ผ่านมาที่ผมเข้ามาฝึกพี่ไอซ์รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีรู้สึกดีเลยอันนี้คือแบบดีแบบไม่ไม่เตรียมอ่ะดีแบบดีดีเขาเรียกว่าดีแบบไม่เตรียมจริงๆเพราะว่าเอ่อที่บอกไปข้างต้นถึงเรื่อง energy หรือเรื่องเอ่อความ creative เนาะคือมันรวมถึงความเข้ากันได้ด้วยนะคือเคมีอ่ะพี่รู้สึกว่าคนเราจะเป็นทีมเดียวกันหรือทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ต้องมีร่วมกันแน่ๆคือความเข้ากันได้อะไรเงี้ยเอ่อ พี่คิดว่ายุคนี้คนเก่งเยอะแต่ว่าคนที่จะสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยมันมันมีน้อยเนาะแล้วก็พี่ก็ welcome จริงสมมติถ้าปอนฝึกเสร็จแล้วรู้สึกอยากทำงานพี่ต่อนะครับ ก็รู้สึกอย่างนี้ อืม
ก่อนที่ผมเข้ามาฝึกงานที่นี่พี่เปามีกังวลหรืออะไรไหมกับการที่จะต้องมีน้องฝึกงานเข้ามาในทีมครับ
ก็มีนะเอาจริงๆเพราะตอนแรกก็เหมือนเราทำงานคนเดียวมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบโฮงานทุกอย่างไว้ทำคนเดียวอะไรกลัวเข้ามาแล้วจะแบ่งงานไม่ถูกกลัวแบบว่าไม่รู้จะให้น้องทำงานชิ้นไหนดี ยังยังแบบว่าไม่ลงตัวอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาแล้วอ่ะก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันก็ยังมีอะไรที่เราสามารถให้น้องได้แล้วก็เราก็ทำเองได้อะไรเงี้ย ช่วยแบ่งเบากันได้เยอะแต่ว่าช่วงแรกก็อาจจะมีที่แบบว่าเรายังคุยกันไม่ได้มากพอเพราะว่าอาจจะอายุเราใกล้กันด้วยมั้งแล้วก็พูดไม่เก่งทั้งคู่อะไรเงี้ยพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันอาจจะสื่อสารยากแต่พอมันทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องก็มาแบ่งเบางานผมได้เยอะเลย
อืมก็แบบมาวีคแรกก็คือนั่งกันเป็น introvert ทั้งคู่
เออ
อืม
นั่งติดกันแต่ไม่คุยเลย
ใช่แต่ว่าเราด้วยความที่เจนเรามันไม่ได้ห่างอะอายุไม่ได้ห่างอะเราก็ไม่มีอีโก้เรื่องแบบว่า
อืม
งานกูสวยกว่าอะไรเงี้ยไม่มีสุดท้ายเราจะมีการแชร์ว่างานเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
ช่วยช่วยกันแบบว่าคอยดูแลคอยเคาะอะไรเงี้ย
อืมแต่อันนี้จริงอันนี้จริง
อืม
โอเคมีไหมมีไหม
มีไหม
มีแบบเอ่อน้องเขาเรียกอะไรน้องมาฝึกงานแล้วสอนยากไหม
อืมไม่ยากนะเอาจริงปอนปอนเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงแรกปอนก็ไม่ได้ถามอะไรแบบว่าไม่ได้งงไม่ได้สงสัยว่าต้องทำอะไรมีเทคนิคอะไรเงี้ยเพราะก็รู้สึกว่าปอนก็ทำได้อยู่แล้วอืมสอนง่ายสอนง่ายแล้วก็ทำงานเร็วเก่งด้วย สบายมาก
พี่เกื้อรู้สึกยังไงครับกับการที่มีน้องฝึกงานเข้ามา
ตอนแรกก็รู้สึกอิจฉานะหมั่นไส้ <laughs> หลอกหลอกหลอกเข้ามารู้สึกว่าปอนแบบเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็แบบเอ้ยก็ ยังปกติเนาะอยู่กับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ยโอเคแต่พอปอนมาปุ๊บอุ๊ยมันเริ่มแบบ happy มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเวลามีอะไรมีปัญหาอะไรอะคุยกับปอนได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้แล้วก็ขนาดป่วยอะไรอย่างเงี้ยปอนก็รู้สึกแบบเอ้ยมีการให้กำลังใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เหตุการณ์นี้น่ารักมากนะคือเหมือนเหมือนฮอกเกอร์ป่วยใช่ไหมแล้วก็ปอนก็ไปซื้อยาให้แล้วไปให้ถึงที่เลยอะไรเงี้ย
อืม เออดี
ไม่รู้ถ้าเป็นพี่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยปอนจะทำให้อย่างนี้เปล่า
เออ
นั่นน่ะสิ
เออ พี่ถามแทนน้องก็ได้เพราะน้องอาจจะแบบไม่ค่อยเชี่ยวชาญในการถามเนาะ
ได้สิ
มีไม่ชอบอะไรในตัวปอนไหม
มี มีชอบแย่ง culture point เพิ่งมาใหม่ปุ๊บได้ culture point สูงกว่าพี่ๆแล้วนี่ยังแบบได้นิดเดียวเองอันเนี้ยเราต้องสู้กันยังสู้อยู่ถึงที่สุดแต่ก็ยังไม่ได้
Culture point คืออะไรอธิบายเขาฟังหน่อย
อืมอธิบาย
culture point คือสิ่งที่เออเรา เอ่อ
จิตพิสัย
จิตพิสัย
จิต
โซเชี
เอ
พิสัยเออจิต
ยล
อ
พิสัยประมาณนี้ถ้าสมมุติเราแบบทำคุณงามความดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ culture point อะไรอย่างงี้แล้วก็สะสมสะสมแต่
เออ
มันมาปุ๊บไม่ได้เลย
อ่า
ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็น น้อง intern ที่ได้เขาจะพอเยอะกว่า
ใช่แต่ทุกคน
พนักงานประจำ
ใช่แต่ทุกคนก็ภูมิใจนะแต่รู้สึกว่า ในใจตอนเนี้ยเอ้ย ทำไมมันทำไมมัน <laughs> ทำไมมัน น่าสงสารขนาดนี้วะแต่ไม่เป็นไรก็ยังอยากให้อยู่ต่อไปเพื่อที่เราจะได้แบบสู้กันต่อไปในเรื่องของ culture point นะคะ